กราบสวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม DRIVE ZONE Online เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมารีวิว เรื่องรถเลเวล 50 แต่ละคันยังน่าใช้อยู่ไหม ก็สำหรับคลิปนี้ มา เริ่มด้วย GTR ก่อนเลย R35 ผมจะ แข่งในหลาย ๆ โหมดนะ เท่าที่ว่ามันแต่ละวันนั้นมันมีอะไรมั่งอะ มาเริ่มด้วยการ drift กันเลย อันนี้ผมไม่ได้เซตเป็นแบบ ให้เป็นรถ drift นะ มันก็เลยจะทื่อๆทื่อๆเลยอ่ะ เก็บทุกโค้ง รูดทุกโค้งเลยครับ ดู แข็งแข็งมากอ่ะ ผมไม่ได้เซตไว้ด้วยไง ดูดิ ดูดิ แต่ถ้าว่ามันแรงบิดมันเยอะไหมมันก็ยังเยอะอยู่นะ มันก็ยังโอเคอยู่ สำหรับ ในของคลาส คันนี้มันคลาสไหนวะ class A มั้ง class A แหละ มันก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ถ้าว่าจะเซต drift ก็น่าจะดีนะ ผมว่าน่าจะวิ่งดีอยู่ ตอนนี้ก็ ที่3น่าจะขึ้นที่1จากที่2ยากเลยผมว่านะ ดูดิ เนี่ย เก็บทุกโค้ง เลี้ยวก็ไม่ไป ปื๊ด ปกติก็สไลด์ไปนู่นเลย คันนี้แข็งจัด ก็ คร่าวๆแล้วกันสำหรับดิฟ ก็ไม่มีอะไรมาก แข็ง ยาวๆยาวๆ เดี๋ยวต้องลองดูสนามอื่นอะ สนามอื่นผมว่าน่าจะโอเค ใกล้แล้วก็จะจบแล้วอีก20วิยังอยู่ที่3อยู่เลย ปืด ปืด10วิสุดท้าย ไม่ทันที่2เลยซ้ำ3 2 1ว้า มาเรามาดูที่สนามที่2กัน สนามนี้ สนามนี้ยังไง R35 อยู่ข้างหน้าผม ตามครับ ตาม โอ้ นี่น่าจะเซ็ตรถเหมือนกัน แต่หน้าเขาผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนยางแล้วหรือเปล่า ตามครับยาวๆยาวๆ ไม่เล่นนานด้วยไม่ชินสนาม ไม่ได้เข้านานเลยแหละ ไปครับ ยาวไป หลงโค้ง ตามยาวๆ เบรก ของผมเน้นเบรกนะทางโค้งแบบนั้นถ้าเป็นโค้งแบบนี้แต่ถ้าบางคนก็สไลด์ตามโค้งไปเลย มาโค้งวัดใจ <laughs> เนี่ยเขาชนเขาเบรกไม่อยู่บ้างแซงครับ ที่หนึ่ง เย้ มา อันนี้คือสนามสุดท้ายละเมื่อกี้ผมแวะไปเซ็ตรถอยู่ คิดว่ามันเป็นทาง แรลลี่ไงก็เน้นใช้ยางที่แบบ เกาะถนนนิดนึงเกาะดิน ไม่เกาะถนน มาอันนี้คืออะไรไม่รู้นะ มันบอกว่าไล่ล่า หรือกำจัดวะ จำไม่ได้ เท่าที่ผมคิดว่า น่าจะเข้าอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเข้าจุดเนี่ย คันไหนเข้าสุดท้ายแต่ละรอบแต่ละรอบมันกำจัดออกหรือเปล่า เอา โอ้โห เช็ดเริ่มไกลเลยอะ ชิบหายแล้ว ที่7แล้วใครที่8อะ ยังไง หาเหลี่ยมหามุม ทางโดดเยอะเหลือเกิน ชืด เฮ้ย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  เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา ไม่ no เฮ้ย มาผมขอแก้มือใหม่ เมื่อกี้ไม่รู้ทางไม่รู้ทิศไม่รู้อะไรเลย มารอบนี้เอาจริงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากกานี่ว่ะ จะสู้พี่หรือน้อง รู้จักสายโดดเปล่า เออผมลืมบอกไปว่ามัน นี่นะมันแบบ มันไม่มีแบบว่ารถเราคว่ำอย่างเงี้ยมันพลิกกลับมาไม่ได้นะ ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ผมลองเข้าไปวิ่งในแมปธรรมดาเอา เดี๋ยวสิรอด้วย ที่6ว่ะ6/8รอด้วยเอ้ย7/8เอ้ยไม่ยอมหรอก6เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยผ่านมาแล้ว1จุด มันพลิกกลับมาไม่ได้แล้วมันคือต้อง นั่นน่ะไอตัวหมุนขั้นนั่งซ้ายอ่ะ ผมเพิ่งรู้ มา เราก็สายมุดทะลุเหมือนเดิม โดด เกาะเป็นตุ๊กแกเลย ชนอะไรอ่ะ ที่หนึ่งครับเอาเมื่อกี้เห็นมันแซงกันเยอะเลยไม่ใช่เหรอวะ อุ้ย ไปครับ ไป ที่หนึ่งที่สาม ที่สอง อ่ะ ที่สอง อาชืบ อ้าว อ้าว ไหนอ่ะ อยู่ข้างล่างเหรอ <laughs> มีพวกหลงมาผมป่ะ มีพวกหลงมาผมด้วย ว้ายโดนหลอก ไปแล้วที่หก 6 กับ 7แล้วทำไมผมไม่ไปลงตรงนู้นวะ ตรงนู้นมันใกล้กว่า เรียบร้อยครับ5/7มาเร็วๆดิ เครื่องกำลังติดเลย เร็ว อยู่ไหน เรียบร้อยหรือยังโอเค ไป สายโดด มีคนโดดเหมือนเราเยอะแยะเลย ไปด้วย ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ ไปไหนพี่ไปไหนอะผมไปด้วย เอ้ยเออ เฮ้ย ไปครับไปไปไปที่สองยังที่สองอยู่แล้วที่สองอยู่เฮ้ยอุ้ยมันเข้าไปแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว ที่สามเดี๋ยวสิ เอ้ยรอก่อนเออ เกือบไปแล้ว มา เหลือสี่คันสุดท้าย ไป เฮ้ยเฮ้ยไปทางเดียวกันป่ะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไม่ชินทาง เขาปีนเราปีนเอา หาเหลี่ยมเนี่ยแหละ เนี่ยแหละอึ๊บหมับเขาให้โดดเป็นตุ๊กแกเลย <laughs> มา ยาวๆครับเลาะยาวๆที่หนึ่งอยู่1/4ไป ที่หนึ่งวะเนี่ยที่หนึ่งวะเนี่ยรอบเนี้ย ไปครับ ไปแล้ว เงี้ยว เรียบร้อย1/4ไงล่ะครับผมดูแต่ละคนนี่โอ้โหอยู่โคตรไกลอะ อะไรครับนี่ เรายืนพื้นแล้วเราเข้าไว สนามนี้ เราเข้าไวครับรอเนี่ยเพื่อมันช้า ดู R35 เลยโห ได้ดิ ชนผมนี้ได้ดิวัยรุ่น มา จุดที่3เอ้ยไม่ใช่จุดที่อะไรไม่รู้ไปครับ ออกตัวยังคงที่หนึ่งเอ้ยขอบคุณครับ มันติดอะไร ไปเลี้ยว เฮ้ยไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องสังเกตดีๆตรงไหนหน้าผาไปไม่ได้เลย เยอะ โอ้ย หินคือเยอะแท้ เฮ้ยที่สองวะเฮ้ย ไอ้ที่สามเฮ้ยที่สอง อย่านะอย่า ไปไหนก็ไปเฮ้ย มาเหลือเราแค่เราแล้วซูปรา ไปครับ เงี้ยว ปึ๊บอะชึบตามทางไปก่อนตามทางไปก่อน ชึบ เออ เอ้ยโอ้โหไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี ต้องรีบครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราใกล้จะถึงแล้วไปที่หนึ่งที่หนึ่งแน่นอนชัวร์ ที่หนึ่ง เรียบร้อย มาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้แล้วก็แล้วกันสำหรับเจ้า R35 นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะก็ยังดีอยู่ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่ มา ผมจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นรถอะไรต่อ ก็สำหรับวันนี้ ฝากไว้เท่านี้ ไปเท่านี้ Goodbye เท่านี้ See you.